ดราม่าหนิงไอลีนโพสต์ถึงกรณีกราดยิงที่พารากอน ลั่นเป็นเราจะไม่ยิงแค่นี้หรอก ล่าสุดต้นสังกัดสั่งพักงานแล้วครับ จากกรณีเหตุการณ์เยาวชนชายวัย 14 ปี ก่อเหตุกราดยิงที่สยามพารากอน จนทำให้มีผู้ที่เสียชีวิตถึง 2 ราย และบาดเจ็บถึง 5 ราย ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็สร้างความตื่นตกใจให้กับคนทั้งประเทศเป็นอย่างมาก และหลายคนต่างก็ออกมาแสดงความอาลัยกับผู้เสียชีวิต แต่จากเหตุการณ์สะเทือนขวัญในครั้งนี้กลับพบว่าหนิงไอลีน นักร้องสาวเจ้าของเพลงเขาคือมีใหม่ไวแท้ ได้ออกมาโพสต์ข้อความสวนกระแสและความรู้สึกของคนที่มีต่อเหตุการณ์ในครั้งนี้อย่างรุนแรง โดยเธอได้โพสต์เอาไว้ว่า โลกนี้มันโสมม ประชากรล้นโลกสมควรแล้ว และยังโพสต์ต่ออีกว่า เป็นเราจะไม่ยิงแค่นี้หรอก พร้อมกับติดแฮชแท็กกราดยิงพารากอนด้วย หลังจากที่เธอได้โพสต์ออกไป ปรากฏว่ามีชาวเน็ตได้เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ถึงพฤติกรรมของหนิงไอรินอย่างดุเดือดครับ ที่นอกจากเธอจะไม่เสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว ยังแสดงความเห็นและส่งต่อข้อความที่รุนแรงออกไป โดยที่ไม่เห็นใจเหยื่อผู้บริสุทธิ์ที่ต้องมาเจอกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ พร้อมกับได้แจ้งทางต้นสังกัดเพื่อที่จะให้มีมาตรการในการลงโทษกันต่อไป ต่อมาหนิงไอรินได้ลบข้อความที่เธอได้โพสต์ออกไป แต่ชาวเน็ตก็สามารถที่จะแคปเอาไว้ได้ทัน ทางด้านของต้นสังกัดอย่าง Tidal Music ล่าสุดได้ออกแถลงการณ์สั่งพักงานหนิงไอรินแล้วเรียบร้อยครับ ในขณะที่หนิงไอรินเองก็ได้ออกมาโพสต์ขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้น โดยเธอได้โพสต์เอาไว้ว่า หนิงต้องขอโทษทุกคนกับสิ่งที่หนิงได้ทำลงไป ทั้งหมดเกิดจากความผิดของหนิงเอง หนิงขอโทษทางค่ายและแฟนคลับหนิงเอง ทุกๆคนที่เห็นโพสต์ของหนิง หนิงขอโทษที่ทำให้ทุกคนผิดหวัง และได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ หนิงรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ความผิดทั้งหมด หนิงขอรับไว้คนเดียวค่ะ แฮชแท็กพารากอน